ถ้าใคร ถ้าใครแพ้ คนนั้น
มือคุณก็ทำไมมันจังเลย
มันอะไร มาผมไปอาบน้ำมาใหม่ไงครีมไง
ทำไมคุณไม่แกะอันนี้หรอ
ดื่ม
<laughs> ขี่ไรครับ
อ่ะ ถ้าแพ้บทลงโทษคือ
วิดพื้น
บ้าทีอ่ะถ้าแพ้คือต้องเต้น ต้องเต้นงัดทางงัด
บอย
ช่วงช่วงงัดทางงัดทางงัดทางงัดเด้อนิดนึงโอเคเด้อเอามา
ให้มันให้มันล้มใช่ไหม
ไม่มีเตะอย่างนี้นะเอาแค่เอาแค่มือเฉยแล้วแล้วเอาลงเนี้ยคือแพ้ไปแพ้ต่อไปจริงๆคือเขาคือหนูแพ้ หนึ่ง เอามือมาอย่างนี้อ่ะ
พัดนิ้วกูไปตะแผ่ครับ
หนึ่ง สองสามโอ้โหโอ้โห เฮ้ยช้าๆสิเฮ้ยคุณคุณจับดีๆดี เออ
อู้นิ้วเอาเอาไปแบบไกลนะนิ้ว
เอาไปอย่าจับตรงนี้เออ เฮ้ยคุณจะบิดไปทำไมมันไม่ได้นี่ไงเอ้ยเอ้ยแม่
ก็คุณทำไม่ไม่ใช่ เมื่อกี้คุณขี้โกง
นี่โกงอะไร
ขี้โกงไงที่ที่แรกผมต้องมาแบบนี้
เอามามามาคุณคุณอย่าบิดไปอย่างนี้สิ เอาจับจับแน่ๆเลยกำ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 
มา
กำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วผมชนะแล้วเมื่อกี้
มันต้องนับหนึ่งถึงสามสิเอ้า
ไม่ได้ผมชนะแล้วเมื่อกี้
มันต้องนับหนึ่งถึงสาม
ผมชนะแล้ว
เอาเอาเอาย่องไปเลย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เงืดกักเงืดกักเงืดกักเด้อ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เงืดกัก
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนะนะนะงัดทั้งเอาจังหวะแดนเลย โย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  ตื่นครับตื่นตื่นตื่นทุกคนตื่นตื่นตื่น
เอาแค่งัดงัด
ตื่นนอนกันนะครับทุกคน
ส่องแสง
มันเป็นเวลา
แกงกะให้แม่เศร้า อายรถ
ต้องมางัดทางงัดกันแล้วครับชั่วโมงนี้ตื่นครับตื่น
หาเจ้าสู้ จักว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงที่อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลง
งั้นแรงๆนะครับงั้นแรงๆหนะครับข้างหลัง
ละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้กุนไว้แทงปากนอนแหนงมันอาจสิเกิดคุณ
เตรียมใจเตรียมมาเตรียมใจเตรียมอะไรไว้ครับ มาแล้วครับ one two three four
งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
คุณนั้นให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยครับคุณลุงธนดล
งัดทั้ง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 งัด
งานให้มันมีแรงหน่อยครับ สู้เขาครับสู้เขา
หากผู้แห่งสิให้สุดแทนจังได้ที่อายส่วนไปหาหน้อมไม่กับพอดีใกล้ได้แย้งหักเจ้าบ่มีภัยจอหน้าบ่รอแต่หากหลายขันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
สู้เขาวันเรามันแรง ไปครับ เด
เด้อ้คำแพง
อคำแพงอ้าว one two three four เอา ไปครับ
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงจะขึ้นละไปละหา
คุณเต้นให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยครับ
แดง อย่าลืมเนื้อกันตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่
One two three four
งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
อีนุกเต้นอะไรเนี่ย
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่กับพอได้ไกลได้แย่งเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่
ไปครับไปไป
เด้อคำแสง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
ทำหน้าให้มันมันๆหน่อยครับ
ทั้งงัด
อ้าวสวยแล้วพี่สิงห์ครับมันทำของพัง เร็ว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 ขึ้นขึ้น หนึ่งสอง เออ พังเวิร์ดพังเวิร์ด <laughs> เก็บขึ้นเดี๋ยวนี้
เกินเวลาแล้ว